สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการประกอบโซ่นะครับ เข้ากับชุดหัวตัดโพซอขนาด 40 โวลต์ตัวนี้นะครับ ขั้นตอนแรกก่อนการประกอบนะครับ เราจะต้องเตรียมไขควงแบนลักษณะนี้นะครับจำนวน 1 ตัวครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ ให้สังเกตนะครับว่าก่อนการประกอบนะครับ ตัวนี้ผมจะเรียกว่าคมของโซ่นะครับ จะต้องพุ่งออกไปด้านนอกเสมอนะครับโดยเรานำโซ่มาประกอบกับแผ่นบังคับโซ่สีดำตัวนี้ก่อนนะครับ ให้จับมาใส่ได้เลยนะครับ แบบนี้ สังเกตนะครับ คมของโซ่ตัวนี้จะต้องพุ่งออกไปด้านนอกนะครับ เมื่อใส่อย่างนี้แล้วนะครับ ก็นำจับมาใส่ตรงจุดประกอบกับเฟืองนะครับ แล้วก็เดือยของโซ่นะครับ ให้สังเกตว่าเดือยของโซ่นะครับ ที่โผล่ขึ้นมาตัวนี้นะครับ จะต้องตรงกับรูวงกลมตัวนี้ด้วยเช่นกันนะครับ เมื่อใส่เข้าไปตรงร่องลักษณะนี้แล้วนะครับ ก็ให้นำฝาครอบตัวนี้นะครับ มาใส่ลงไป บิดพอให้แน่นพอตึงมือนะครับ ไม่ต้องให้แน่นมาก เพื่อที่เราจะปรับไอตัวตึงหย่อนโซ่ให้ได้ขนาดที่พอดีนะครับ ก็หมุนให้ตึงพอประมาณแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้ใช้ไขควงแบนนะครับ มาหมุนปรับน็อตตัวนี้นะครับ โดยหมุนไปทางขวาตามเข็มนาฬิกานะครับ เพื่อให้โซ่ตึงนะครับให้ทำการทดสอบโดยการดึงนะครับ ให้มันลอยขึ้นมาจากแผ่นบังคับโซ่ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นก็บิดล็อกฝาครอบตัวนี้ให้แน่น แบบนี้นะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยครับผม